กับทุกท่านด้านหน้าเวทีพร้อมด้วยน้องแฟรงค์ น้องชายของเพลงน้องเอส ลานทำการแสดงมีกันอีกนานครับศิลปินเรายังออกกันไม่หมดนะครับพี่น้อง ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆนะครับ
ลง เช็คชื่อ
ขึ้นชื่อไอ้ไทย ใครใครต้องทึ่ง นักเลงใจถึงคุ้มถิ่นผมมี พร้อมทรัพย์ทั้งทรัพย์สิน ไม่มีใครกล้าหมิ่นเชื่อไหม
ลูกกำนันหารใครใครเขาเห็น
ยังไงครับ
เขาแน่ไว้เป็น ที่หนึ่ง น้องของพี่ไทยก็ต้องใจถึง น้องของพี่ไทย
เยี่ยมมากน้องชายพี่
ต้องใจถึงหากใครนะทะลึงต้องร้าย
ผมชื่อไทยน้องชายชื่อทุก ขาดคนมายุ่งต่อแย่
หากใครไม่อยากต้องยับต้องแย่ใครกล้าไม่อยากต้องยับต้องแย่ใครมาต่อแย่เรื่องใหญ่
นิสัยเก่าเราสองเราดาวรุ่งนักเลงแห่งทุ่ง ลุยลาย
สวัสดีครับพี่
ไหว้พระเถอะน้องเฮ้ยน้องพี่ทุกวันนี้ชีวิตเราทั้งสองคนพี่น้องอยู่อย่างมีความสุขความสบายเพราะพ่อเรารวย
ขอบคุณครับ
เอามึงหนีกูไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวมาพี่คนมาส่งดอกพ่อ ขอบคุณครับ
ไม่ได้ เอาเลนใกล้หน่อย
เอามาเผื่อกูด้วยนะ
มันถ่ายไม่เห็น
ขอบคุณนะครับ แกก็ดูของแกสิพี่ ฮะขอบคุณครับ มาแล้ว
ถอยหลังกันนิดนึงครับกราบขอบคุณ สำหรับทางด้านรางวัลนะครับขอบคุณพี่ชายครับที่ มอบรางวัลให้กับ
ขอบคุณครับ
น้องแชมป์แล้วก็น้องแฟรงค์นะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ในแถวย่านบ้านนี้ ไม่มีใคร
เดี๋ยวรับรางวัลก่อน ขอบคุณครับขอเวลาสักครู่นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลนะครับ
ไม่มีใครที่จะกล้ายุ่งกับเราจริงไหมน้องพี่
ก็ใช่สิพี่ ขอบคุณครับ เดี๋ยวนะ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับ สำหรับรางวัลนะครับ
ขอบคุณครับ แล้วสองคนพี่น้อง ไม่ว่าจะย่างก้าวออกไปไหนไม่มีใครกล้ามารังแกเราเลยพี่
ถูกต้องเฮ้ยแต่ตอนนี้มึงรู้อะไรไหมว่าพี่นะมีความรักซะแล้ว
พี่มีความรักอย่างนั้นเหรอพี่
ใช่อะดิ
บ้านทุ่งลุยลายแอบรักใครชอบใครบอกผมมาเลยพี่ผมจัดการให้พี่ได้ทุกคน
จริงไหม
จริงสิพี่
คนที่กูแอบรักไม่ใช่ใครหรอกก็น้ำค้างยังไงหรอวะ
ได้แล้ว ขอบคุณครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่ ในเมื่อพี่แอบรักน้ำค้างอย่างนั้นเหรอพี่มันจะไปยากอะไร
ใช่
วัดบ้านทุ่งลุยลายเขาจัดงาน
จริงวะน่ะ
ลงไปเที่ยวงานวัดเลยพี่เผื่อมีโอกาสบอกความในใจกับน้ำค้างไปเลย
ถ้าอย่างนั้นจะอยู่ช้าทำไมเราทั้งสองคนไปเที่ยวงานวัดดีกว่า
รีบไปเลยพี่
มาไรดอกรักเขามาฝากให้ใครแม่ยกแม่ยายเห็นแล้วก็ให้ใจเสียพระเอกออกลงโฉมยงก็ช่วยกันเชียร์ลงไปเข้าคอเคลียร์ระวังจะเสียเวลา
ตัวผมยังโสดอยากยังหมดจดเรื่องสดเรื่องจริงตัวที่เรื่องจริงคิดแล้วจะวิ่งมาหาถ้าชอบเบอร์โทรแทงโกก็ได้ฟันตาให้กดรังอีกสักคราที่เวทนาปานี้
จะ ไอ้หนังโยกหน่อยโยกหน่อย ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาอย่างแชมป์มาถามแม่จะแจมมาชอบไหมเรานี่
ปวดใจผมเล่นเป็นโกงออกมาหน้าลงก็ต้องโกงจากพี่แม่ยกแม่ย่าแม่ยายโถคุณน้าคุณนายแล้วทำไมเดินหนี500แบงค์ร้อยแบงค์พันละของให้คนนั้นละของให้คนนี้
ไม่รักผมไม่ว่าอะไรจะเกิดเป็นดาวร้ายผมตั้งใจแล้วนี่ถึงรูปร่างกับผมจะไม่โก้ถึงรูปร่างกับผมจะไม่โก้
เฮ้ยทำไมอ่ะ
แต่ว่าโอ้โห มาริโอเรียกพี่
โอ้โห ไอ้บ้า
เฮ้ยไปไหม
ชมบาง